สายลายสายสีน้ำตาล สายนิวตันสายสีฟ้า และสายกราวด์สายสีเขียวนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อเต้ารับคู่แบบมีกราวด์หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ตู้ Consumer Unit เต้ารับจุดที่หนึ่งและเต้ารับจุดที่สองนะครับ เต้ารับคู่สามารถต่อได้ไม่เกิน สิบ จุดต่อ หนึ่ง วงจรย่อยนะครับ ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของตู้ Consumer Unit ไปหาเต้ารับคู่กันก่อนนะครับ จุดต่อสายลายด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสายกราวด์ busbar กราวด์นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของเต้ารับคู่ สองรูด้านบนนะครับสำหรับสายลาย สองรูนี้ก็จะต่อถึงกัน สองรูตรงกลางนะครับสำหรับสายกราวด์ สองรูนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับ และสองรูด้านล่างสำหรับสาย neutral สองรูนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย สายกราวด์ออกจาก busbar กราวด์และสาย neutral ออกจาก busbar neutral นะครับ ต่อไปเรามาเดินสายไฟจากตู้ Consumer Unit ไปหาเต้ารับคู่กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราเดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายลาย สาย neutral และสายกราวด์จากตู้ Consumer Unit มาเข้ากล่องพักสาย และเดินสายจากกล่องพักสายมาเข้าบล็อกของเต้ารับคู่นะครับ จุดนี้นะครับสายลาย ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้ากล่องพักสายนะครับ สายลายสายสีน้ำตาล สาย neutral ออกจาก busbar neutral นะครับ ก็จะมาเข้ากล่องพักสาย และสายกราวด์ออกจาก busbar กราวด์นะครับ ก็จะมาเข้ากล่องพักสาย ก่อนทำการซ่อมนะครับ off เบรกเกอร์ทุกครั้ง จุดนี้นะครับสายลายและสาย neutral จากตู้ Consumer Unit มาเข้ากล่องพักสาย สายลาย สาย neutral และสายกราวด์จากกล่องพักสาย มาเข้าบล็อกของเต้ารับคู่ สายลาย สาย neutral และสายกราวด์จากกล่องพักสายจุดที่หนึ่งก็จะมาเข้ากล่องพักสายจุดที่สองนะครับ จุดนี้นะครับสำหรับต่อไปหาเต้ารับอีกหลายๆจุดนะครับ เราจะเอาสายลายสามเส้นนี้นะครับต่อถึงกัน จุดนี้นะครับสายลาย เราจะใช้เป็นข้อต่อสายนะครับ สายลายสายสีน้ำตาล ต่อไปนะครับ เราจะต่อสายนิวตัน สายนิวตันนะครับ ก็จะสามเส้นเหมือนกันนะครับ ใช้เป็นข้อต่อสายเหมือนกันนะครับ และสายกราวด์สายสีเขียวนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต่อสายไฟของบล็อกพักสายจุดที่สองนะครับ สายลายก็จะต่อถึงกันนะครับ สายลายสายสีน้ำตาล สายนิวตันสายสีฟ้านะครับ และสายกราวด์สายสีเขียว ต่อไปนะครับ เราจะต่อเต้ารับคู่แบบมีกราวด์ รูด้านบนนะครับสำหรับสายลาย รูตรงกลางนะครับสำหรับสายกราวด์และรูด้านล่างนะครับสำหรับสายนิวตัน สายลาย สายสีน้ำตาล สายนิวตัน สายสีฟ้า และสายกราวด์สายสีเขียวนะครับ จุดนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายนิวตัน สายสีฟ้า และสายกราวด์สายสีเขียวนะครับ เต้ารับคู่นะครับ สามารถต่อได้ถึง สิบ จุดสำหรับ หนึ่ง วงจรย่อยนะครับ เราสามารถเพิ่มเต้ารับคู่ไปอีกเรื่อยๆได้ไม่เกิน สิบ จุดนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Main On Breaker ย่อยสำหรับวงจรเต้ารับ On Breaker ย่อยนะครับ ก็จะมีไฟมาจ่ายให้เต้ารับ รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลาย คือรูที่มีไฟ รูสำหรับสายนิวตัน คือรูที่ไม่มีไฟ และรูสำหรับสายกราวด์นะครับ รูที่ไม่มีไฟนะครับ สายลาย รูที่มีไฟนะครับ สายนิวตันรูที่ไม่มีไฟ และสายกราวด์รูที่ไม่มีไฟนะครับ เมื่อเรา off เบรกเกอร์ย่อยนะครับ ก็จะไม่มีไฟมาจ่ายให้เต้ารับ จะไม่มีไฟมาจ่ายให้เต้ารับนะครับ เมื่อเรา on เบรกเกอร์ย่อย ก็จะมีไฟมาจ่ายให้เต้ารับนะครับ off เบรกเกอร์ก็จะไม่มีไฟมาจ่ายให้เต้ารับ เต้ารับนะครับ สามารถต่อได้ไม่เกิน สิบ จุดต่อ หนึ่ง วงจรย่อยนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ